สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ขอขอบพระคุณพระเจ้าที่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการใคร่ครวญพระคำของพระองค์ ผ่านพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสาม มีใจความดังนี้ ข้าพเจ้าเผชิญทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า พระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะอาจารย์เปาโล เขียนตอนที่ติดคุกนะคะพระธรรมฟิลิปปี อาจารย์เปาโลถูกกักขัง และอาจารย์เปาโลก็เรียนรู้ที่จะ สิ่งที่เผชิญอยู่ได้ โดยให้พระองค์เป็นผู้ที่นำ โดยให้พระเจ้า ดูแลในชีวิตของท่าน และให้พระเจ้าครอบครองในชีวิตนะคะ จะเห็นได้ว่าอาจารย์เปาโลมีพระเจ้า และอาจารย์เปาโลเรียนรู้ที่จะ เผชิญกับ ปัญหาต่างๆ ด้วยให้พระองค์เป็นผู้ที่ ดูแลแล้วก็เป็นผู้ที่ ช่วยเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของท่านนะคะ อาจารย์เปาโลได้พูดถึง ในบทที่สี่ ให้ พี่น้องที่อยู่ข้างนอกนะคะอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายไปหา ให้กำลังใจกับพี่น้องที่อยู่ข้างนอก และอาจารย์เปาโลก็ได้ตอบรับเรื่องของฝากจากพี่น้องชาวฟิลิปปีนะคะ พี่น้องชาวฟิลิปปีเป็นพี่น้องที่สนับสนุนและเป็นพี่น้องที่ฝากของไปให้กับอาจารย์เปาโล ก็เป็นพวกที่ช่วยเหลือจากอาจารย์เปาโลนะคะ อาจารย์เปาโลก็ได้พูดใน ข้อที่สิบเจ็ดนะคะ พูดถึงว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยไม่ได้ต้องการ ให้ พี่น้องเอา ทรัพย์สิน มากมายมาให้นะคะ แต่อาจารย์เปาโลอยากให้ พี่น้องเนี่ย ได้รับใช้พระเจ้า โดยการให้พี่น้องชาวฟิลิปปีมีส่วน สนับสนุนในการรับใช้ของอาจารย์เปาโลนะคะ เมื่อพวกเขา ช่วยเหลือ แล้วก็ ทำให้เห็นว่า ในบัญชี ของผู้ที่สนับสนุนอาจารย์เปาโลเนี่ยอาจารย์เปาโลมี เจตนาที่อยากให้พวกเขา อยากให้ในบัญชีของพวกพี่น้องในคริสตจักรเนี่ยมีมากขึ้นนะคะ และทำให้เห็นว่าอาจารย์เปาโลมีทุกอย่าง ที่พี่น้องฝากให้เนี่ยอาจารย์เปาโลก็ได้รับอย่างครบถ้วนแล้วก็มีเหลือเฟือนะคะ แล้วก็ทำให้เห็นว่าความสุข ที่เราสามารถมีได้ก็คือ ที่เราเองก็จะเผชิญกับ สิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเรากับปัญหาต่างๆโดย เรียนรู้ ที่จะ พอใจและก็มองในสิ่งที่เรามีนะคะ ตัวอย่างเช่นถ้าเรามองในสิ่งที่เราไม่มี ตัวอย่างเช่น อยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆอยากจะมีรถยนต์ดีๆขับเหมือนคนอื่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเรามองแบบนี้ทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ บางอย่าง มันเกินกำลังของเรานะคะถ้าเราไปผ่อน รถอย่างเงี้ย เราก็ไม่มีรายได้มากพอที่จะสามารถผ่อนจ่ายในแต่ละเดือนได้นะคะอันนี้ก็มันเกินกำลังของเราเราต้องมานั่งคิด ในสิ่งที่พระเจ้าอวยพรเรานะคะในชีวิตของเรามานับพระพรของพระเจ้า หนึ่ง เรามีพระเจ้าในชีวิตของเราเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วนะคะเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าที่สามารถรักษาคน ที่เจ็บป่วยให้หายได้ สามารถปลุกคนที่ตายแล้วให้ฟื้นได้นะคะ นี่เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และที่สำคัญเราสามารถที่จะปรึกษา ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ได้ทุกเวลาทุกที่นะคะ ขอพระเจ้าที่จะเมตตาเราทุกครั้งที่เราทูลขอที่เราปรึกษาพระองค์ขอให้เราที่จะใส่ความเชื่อ และความไว้วางใจไปด้วยนะคะ แล้วก็ เรามานั่ง นับพระพรของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราอย่างที่หนึ่งเรามีพระเจ้าเป็นพระพรอันดีเลิศแล้วนะคะดีมากแล้วที่เราได้รู้จักองค์พระเยซูคริสต์ และก็มี ชีวิตสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้า ดูแล ไม่เพียงแค่นี้นะคะในแต่ละมื้อแต่ละวันพระเจ้าก็ดูแลชีวิตของเรา พระเจ้าเลี้ยงดู ครอบครัวของเราแต่ละบ้าน โดยไม่ขัดสนนะคะ ไม่เคยมี ว่า มื้อแต่ละแต่ละมื้อเราก็ได้กินครบทุกมื้อนะคะ ไม่ไม่เคยมีแบบ กินมื้อเช้าไปแล้วมื้อเที่ยงก็ไม่มีเงินซื้ออาหารกินแล้วไม่มีแบบนี้นะคะพระเจ้าก็จะมีวิธีการดูแลพวกเรา แล้วก็ เหมือนที่ดูแลอาจารย์เปาโลนะคะเราจะเห็นได้ว่าอาจารย์เปาโล เป็น ผู้ประกาศผู้ประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็เป็นผู้ที่ เรียนรู้ ที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆหรือกับสิ่งที่เกิดขึ้น อาจารย์เปาโลบอกเลยว่าในเช้านี้พระคัมภีร์บอกว่าอาจารย์เปาโลเผชิญทุกอย่างได้โดย พระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลัง ในชีวิตของเราพระเจ้าก็เป็นผู้ที่ทรงนำเราอยู่ เราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าอวยพร เราเรามีหน้าที่การงานที่ดี บางคนอาจจะไม่มี งานประจำแต่พระเจ้าก็มีวิธีการเลี้ยงดูของพระองค์ เรามีบ้านอยู่ เวลาฝนตกเราก็ไม่เปียก เพราะเรามีบ้าน บางคนอาจจะไม่ใช่เป็นบ้านของเราจริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะพระเจ้าก็ให้เราได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย พระเจ้าของเราจะ ปกป้องและดูแลเรา ให้พ้นจากสิ่งซึ่งชั่วร้ายด้วยนะคะ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะมองในส่วนที่ เรามีและก็เราพอใจกับสิ่งที่เรามีเนี่ย เมื่อเราเรียนรู้ได้แบบนี้เหมือนที่อาจารย์เปาโลมี เราก็จะมีความสุขกับสิ่งที่พระเจ้าอวยพรเรา พระเจ้าจะ อวยพระพรและดูแลในแต่ละบ้าน พระพรของพระเจ้าก็ ทุกคนได้รับแต่ได้รับ ไม่เท่ากันนะคะบางบ้านก็จะได้รับ และดีกว่า บางบ้านก็ พระเจ้ารู้ว่าเราจำเป็น เท่าไหร่นะคะพระเจ้ารู้ว่ามาเหมาะกับเรา ยังไงพระเจ้าจะจะจะจัดเตรียมจะให้สิ่งที่ดีที่สุดกับพวกเรานะคะ ขอพระเจ้าที่จะเมตตาช่วยเราเองที่เราจะไม่น้อยใจพระเจ้า ทำไมฉันต้องเกิดมาในครอบครัวนี้ทำไมฉันต้องมีพี่น้องที่ ไม่น่ารักแบบนี้ทำไมฉันเป็นแบบนั้นแบบนี้ ถ้าหากเรามีความคิดแบบนี้มีคำถามกับพระเจ้าแบบนี้ เราลองเปลี่ยนมุมมองดูดีไหมคะว่า สิ่งที่เรามีทุกวันนี้ มันก็มี เพียงพอ และเป็นสิ่งที่จำเป็นเราก็มี แล้วนะคะ ขอพระเจ้าที่จะนำเรา ที่เราเองก็จะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า บริหาร ค่าใช้จ่ายบริหารสิ่งรายรับดีๆนะคะ เราก็เมื่อเรามีรายรับที่ดี มีรายรับเราก็เรียนรู้ที่จะ อบออมเก็บออมไว้นะคะ ถ้าเราเก็บไว้เราก็จะมีเงินสำรองที่ ใช้ในเวลาที่ฉุกเฉินนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่สามารถช่วยเราได้ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรและนำเราทุกๆคนที่เราจะมีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วก็ที่เราเองก็จะทำในสิ่งที่พระเจ้าชอบในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้นะคะ เรามีชีวิตและมีสุขภาพร่างกายที่ดี มีกำลังอยู่ ให้เราที่จะร่วมกันรับใช้พระเจ้านะคะ เมื่อเรารับใช้พระเจ้า มากเท่าไหร่ เราก็จะได้บำเหน็จจากพระเจ้า ได้มากเท่านั้นตามการกระทำของเรานะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังเราทุกๆคนที่เราเองก็จะมีชีวิตที่เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เราพบเจออยู่ด้วย ความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ให้พระเจ้านำและครอบครองในชีวิตของเราที่สำคัญเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่เรามี อธิษฐานด้วยกันค่ะข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ที่หนุนใจข้าพระองค์ทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เป็นกำลังให้กับเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นยามรักษาการที่คอยปกป้องเฝ้าดู ความ ปลอดภัยของเราอยู่พระเจ้าเป็นผู้ที่สัตย์ซื่อเป็นผู้ที่ทรงนำและเป็นผู้ที่เสริมกำลังและเป็นผู้ที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเราขอบคุณพระองค์ที่ พระองค์เป็นพระเจ้าที่ น่ารักเป็นพระเจ้าที่มีความรักกับเราเสมอขอพระเจ้าที่จะทรงนำเราที่เราเองก็จะเรียนรู้ที่จะ มีความสุขและพอใจกับสิ่งที่พระเจ้า ประทานให้ ขอพระเจ้าอวยพระพรในตลอดทั้งวันนี้ไม่ว่า เราทุกคนจะทำสิ่งใด พระเจ้า เป็นผู้ที่เสริมกำลังเราพระเจ้ารอเราอยู่ขอให้เราที่จะเข้าพักสงบในพระองค์ เพราะพระองค์เป็นพระเจ้า ที่เสริมกำลังและเป็นแหล่งพระพรให้กับเรา เมื่อเราแสวงหาพระเจ้าก่อนพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงสิ่งที่จำเป็นให้กับเราที่ฐานขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้านี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน